สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมีนาคลิปนี้อาจจะนานสักหน่อยนะครับเพราะมีดาวใหญ่ย้ายถึงสามดวงครับคือดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวตรีเทพดาวมฤตยูซึ่งจะย้ายเจ็ดปีหนึ่งครั้งแล้วก็ดาวสุดท้ายคือดาวอังคารซึ่งเป็นดาวสำคัญสำหรับคนลัคนาราศีมีนครับเป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวความสำเร็จครับจะย้ายราศีพร้อมกันถึงสามดวงในเดือนนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ไปทีละเรื่องนะครับเราไปด้านจิตใจกันก่อนครับดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสครับตอนนี้ดาวพฤหัสกุมกับดาวศุกร์อยู่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีการพบปะพูดคุยกับคนมากหน้าหลายตานะครับได้เจอคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอะไรลักษณะนั้นนะครับเพราะดาวศุกร์ตอนนี้ได้ตำแหน่งอุดแล้วก็อาจจะมีการย้ายงานเปลี่ยนงานหรือมีการเดินทางไกลในช่วงดังกล่าวแต่ไอ้ดาวศุกร์นั้นมันเป็นดาวสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าอาจจะต้องระมัดระวังสุขภาพสักนิดหนึ่งครับและดาวใจในช่วงนี้เสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นท่านจะนะครับมีเซนส์ค่อนข้างแรงหรือท่านนั่งสมาธิช่วงนี้ก็จะได้นั่งได้นานเป็นพิเศษหรือบางทีทางท่านอาจจะนั่งแล้วเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าอะไรต่างๆครับก็จะมีเรื่องเข้ามาหลายๆเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเป็นส่วนใหญ่ครับหลังจากนั้นในวันที่หนึ่งครับดาวเสาร์ย้ายนะครับจาก ราศีมังกรครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนภพวินาศพอย้ายเข้าไปอยู่แล้วดาวเสาร์เป็นดาวลาภะแสดงว่าสิ่งที่ท่านทำต่างๆที่ได้มานะครับเงินทองจะได้มาหมดไปไม่เหลือเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ออกคลิปให้ตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับช่วยเก็บเงินเก็บทองกันสักนิดนึงครับหลังจากดาวเสาร์ย้ายแล้วท่านจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นรายจ่ายที่ไม่ค่อยมีสาระด้วยคือได้มาหมดไปได้มาหมดไปมีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเท่ากับดาวเสาร์ในช่วงแรกที่ย้ายราศีไม่ได้ให้คุณกับคนลัคนาราศีมีนเท่าไหร่แล้วก็มุมดาวเสาร์กับราหูที่บีบอย่างเงี้ยมันจะทำให้ท่านค่อนข้างอึดอัดไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ครับหลังจากนั้นวันที่แปด ดาวมฤตยูครับย้ายราศีซึ่งดาวมฤตยูนั้นมันอยู่ในเรือนภพการเงินมาถึงเจ็ดปีนะครับหลังจากมฤตยูย้ายราศีมันก็ทำให้การเงินการทองอะไรต่างๆนั้นดีขึ้นหรือบางทีซื้อของมาแล้วมีตำหนิซื้อของมาแล้วไม่ได้ดั่งใจหรือการเงินค่อนข้างช้ากว่าจะได้มาแต่ละบาทหลังจากนี้ต่อไปครับด้านการเงินการทองของท่านจะเริ่มคล่องตัวแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็วันที่สิบเอ็ดดาวพุธย้ายราศีดาวพุธเป็นดาวพันธุแล้วก็เป็นดาวคนรักเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือมีแฟนมีคนมาชอบมีคนมาถูกใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับและในช่วงวันที่สิบ ห้า มีนาเออขอโทษวันที่ สิบสอง ก่อนดาวอังคารย้ายราศีดาวอังคารที่ย้ายราศีในช่วงนี้ปรากฏว่าดาวอังคารเป็นดาวการเงินพอได้เกณฑ์แบบนี้นะครับการันตีเลยถ้าใครขายบ้านมีเกณฑ์ขายได้หรือถ้าใครซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พอดาวการเงินได้เกณฑ์กับลัคนาแบบนี้นะครับก็ต้องบอกบอกว่าในช่วงหลังจาก สิบสอง มีนาไปนะครับอีก สี่สิบห้า วันการเงินการทองของพี่ปาเก๋าจะดีอย่างต่อเนื่องไม่สนใจว่าดาวอะไรจะเป็นอย่างไรการันตีเลยครับจะมีเงินเข้ามามากๆในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่ สิบห้า มีนาครับดาวศุกร์ก็ย้ายราศีออกและดาวอาทิตย์นะครับก็ย้ายเข้ามาแทนด้วยดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพอลิอลิก็แปลว่าหนี้สินยิ่งการันตีใหญ่เลยครับว่าในช่วงนี้นะครับเดือนมีนาพี่ปาเก๋าเนี่ยจะซื้อรถซื้อบ้านผ่อนรถผ่อนบ้านหรือบางทีอาจจะเอาบ้านเข้าไปไฟแนนซ์เพื่อเอาวงเงินมาเสริมสภาพคล่องให้กับตัวเองอะไรลักษณะนั้นก็สามารถทำได้เรียกว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยสำหรับคนลัคนาราศีมีนแต่จะเสียอยู่เรื่องเดียวคือไอ้เสาที่มันย้ายเนี่ยมันเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เงินนั้นได้มาหมดไปได้มาหมดไปไม่เหลืออะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าจะมีการเสริมดวงกันอาจารย์ก็อยากให้ไปทำบุญสังฆทานทำบุญโบสถ์ทำบุญวิหารแล้วก็มีการสวดมนต์อย่างเช่นอาจารย์สวดพระคาถาเงินล้านสักวันละสิบห้าจบอะไรลักษณะนั้นจะดีกับตัวท่านเป็นพิเศษเลยครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องด้านจิตใจครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องด้านการเงินการทองนะครับดาวการเงินเป็นดาวอังคารและดาวอังคารกำลังจะย้ายราศีในช่วงวันที่ สิบสอง มีนานี้นะครับก่อนอื่นมีข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงอาจารย์จะเปิดสอนนะครับที่บ้านอาจารย์ยักษ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นวันอาทิตย์สามารถจอดรถที่หน้าบ้านได้ใครสนใจอยากเรียนแบบตัวเป็นๆเจอกันนะครับเป็นคลาสเรียนก็มาเรียนกันได้หรือถ้าใครอยากเรียนออนไลน์ก็มีให้เหมือนเดิมอยากดูดวงกับอาจารย์ยักษ์ก็ที่ไลน์ดีโหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้เรามาดูด้านการเงินกันในช่วงนี้ดาวราหูครับโคจรเสวยฤกษ์ไม่ดีแล้วเท่ากับตอนนี้ดาวราหูนั้นค้นทรัพย์คนลัคนาราศีเมนอ่ะขอโทษราศีมีนนะครับพี่เก๋าเราเนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับราหูที่โคจรไม่ดีแบบนี้มันทำให้ท่านเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือซื้อของมามีเกณฑ์ของเสียหายของสูญหายหรือใช้ไม่ได้นานทั้งที่ในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรโคจรถอยหลังแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกคือวันที่หนึ่ง ดาวเสาร์นะครับย้ายราศีพอไปอยู่ในภพวินาศดาวลาภะแปลว่าลาภผลพอเข้าไปอยู่ในภพวินาศมันก็เลยทำให้เลยครับลาภผลอันตรธานหายไปเพราะนั้นเรื่องการเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับและตัวดาวมฤตยูเองที่อยู่กับดาวราหูนั้นนะครับด้านการขายของออนไลน์ยังพอทำได้อยู่นะครับแต่ด้วยความที่ถ้าจะเริ่มลงทุนอยากจะเปิดธุรกิจอยากจะทำอะไรใหม่ๆอาจารย์ยักษ์อยากแนะนำควรจะเป็นช่วงหลังจากดาวอังคารย้ายราศีครับในช่วงแรกที่ดาวอังคารอยู่ในราศีพฤษภตรงนี้อังคารเสวยตรียางเสาแล้วก็เทสาตรีฤกษ์อาจารย์มองว่าหาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่อังคารอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งถอยรถถอยบ้านอย่าเพิ่งซื้อรถซื้อบ้านอะไรต่างๆนะครับอย่าเพิ่งซื้อของใหญ่ให้เลยวันที่สิบสองไปก่อนแล้วก็ดาวการเงินที่ได้ราชาโชคอาจารย์ว่ายังพอมีมุมที่ยังหาเงินได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าเข้ามาเท่าไหร่แล้วใช้หมดนั่นเองครับหลังจากนั้นในวันที่แปด ดาวมฤตยูครับย้ายราศีนะครับไปกุมกับดาวการเงินเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์มองว่าในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์เสียนะครับเงินกับด้านเครื่องจักรอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นมือถือพังนะครับเราเตอร์ที่บ้านมีปัญหาอินเทอร์เน็ตที่บ้านไม่คล่องหรือว่าคอมที่ใช้อยู่มันเอาแล้วต้องซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่อะไรลักษณะนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายกับอุปกรณ์ภายในบ้านหรืออุปกรณ์ในการทำมาหากินสักนิดนึงครับแต่ไม่นานครับพอวันที่สิบสองดาวอังคารย้ายราศีดาวอังคารได้องค์เกณฑ์นะครับแสดงว่าทีนี้เนี่ยท่านจะหาเงินได้อย่างเรื่อยๆเลยแล้วก็จะหาเงินได้ดีมากๆไปอีกสี่สิบห้าวันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กินแกลบกัดก้อนเกลือกินนะครับหลังจากสิบสองมีนาไปทุกอย่างจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นครับแล้วด้วยดาวพุธนะครับซึ่งเป็นดาวพันธุแล้วก็เป็นดาวปัตตนิแสดงว่าถ้าท่านจะซื้อรถซื้อบ้านแล้วหาคนกู้ร่วมไม่ได้หลังจากดาวพุธย้ายมาท่านจะมีคนมาช่วยค้ำประกันให้กู้ร่วมให้หรือถ้าท่านจะลงทุนมันก็จะมีการลงทุนแบบนะครับไม่ได้ทำคนเดียวแล้วทำร่วมกับคู่ครองคนรักหรือคนในครอบครัวอะไรลักษณะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนะครับนอกจากจะมีเกณฑ์ได้รถได้บ้านแล้วส่วนใครที่รอการขายรถขายบ้านอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้ทั้งสองอย่างเหมือนกันหรือถ้าใครได้งานงานที่เข้ามาก็อาจจะเป็นงานที่ต้องติดต่อกับต่างถิ่นต่างประเทศหรือต้องมีการเดินทางบ่อยๆสักนิดนึงครับหลังจากนั้นวันที่สิบห้าครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีมาทับตัวดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริยิ่งการันตีเลยว่าท่านจะมีเกณฑ์เป็นหนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีบ้านไม่มีรถเตรียมนะครับซื้อบ้านซื้อรถได้ในช่วงเดือนมีนาได้เลยครับและในวันที่สิบห้าดาวศุกร์ก็ย้ายอีกเช่นเดียวกันทีนี้ดาวศุกร์มาให้คุณในภพการเงินอีกอาจารย์ก็เลยไม่รู้ว่าไม่รวยช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะรวยช่วงไหนแล้วครับเพราะว่าดาวมรณะนะครับโคจรให้คุณอยู่ในภพการเงินเพราะนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์มีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ได้รับมรดกนะครับได้รับที่ดินหรือขายอสังหาริมทรัพย์ได้หรือถ้าท่านมีของเก่าของเก็บสะสมมาขายในช่วงนี้ก็จะได้ราคาดีเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นอาจารย์ดูแล้วไม่มีมุมไหนที่จะไม่ได้ตังเลยเพียงแต่ว่าถ้าจะซื้อของให้เลยนะครับวันที่ สิบสอง มีนาให้ดาวอังคารนั้นย้ายราศีที่ก่อนนะครับแล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปก็คือหลังจากเท่าไหร่ครับสิบห้ามีนาดาวศุกร์นะครับโคจรมาให้คุณอยู่ในภพการเงินนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับเรื่องการเงินการทองครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับมาดูกันสิครับว่าเรื่องสุขภาพในช่วงนี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างอย่างไงฝากกดติดตามนะครับใน Channel อาจารย์ด้วยมีทั้ง YouTube Line Today แล้วก็ TikTok นะครับอาจารย์ไม่ขออะไรมากขอแค่กดติดตามเพิ่มยอด Subscribe ให้อาจารย์หน่อยแค่นั้นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับในช่วงเดือนนี้ที่จะต้องระวังคือมีดาวเกตครับอยู่ในภพมรณะแล้วก็เล็งกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเป็นสายปาร์ตี้อาจารย์อยากให้ดื่มได้แต่อย่าเมาหรือไม่กินเลยก็ได้นะครับหรือถ้าใครนะครับเคยเที่ยวบ้างไม่เที่ยวบ้างไม่แนะนำให้ไปที่อโคจรนะครับเพราะเหตุจะเกิดจะเกิดแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะว่าดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศนั้นเล็งกับดาวเกตซึ่งเป็นดาวอุบัติเหตุแล้วก็ดูตามนี้อังคารราหูมฤตยูยังอยู่เหมือนเดิมเลยเพราะนั้นก็ต้องระวังเกี่ยวเรื่องฟืนไฟความร้อนนะครับต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้ไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าลัดวงจรอะไรต่างๆครับและหลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่หนึ่งมีนาเสาร์กับราหูที่อยู่ข้างหน้ากับหลังลัคนาคนราศีมีนเป็นช่วงดวลบีบนะครับพอเป็นช่วงดวลบีบแบบนี้นะครับมันจะทำให้ท่านนะครับอึดอัดรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวหรือทำอะไรก็จะมีอุปสรรคปัญหาติดขัดบ้างแล้วเรามาดูดาวมรณะกันปรากฏว่าดาวมรณะได้ตำแหน่งอุดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสิบห้าวันแรกเนี่ยถ้าจะมีเหตุเกิดกับท่านนั้นจะเป็นเหตุที่นะครับใหญ่หลวงหนักหน่วง hardcore นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรเสียอย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำนะครับอุบัติเหตุในช่วงนี้จะเกิดจากน้ำเป็นหลักอาจจะเป็นน้ำมันก็ได้น้ำในสระน้ำก็ได้หรือน้ำในห้องน้ำก็ได้ก็อยากให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ดูตามนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ภูมิแพ้ผิวหนังแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยหรือยุงอะไรเงี้ยนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบเลือดไว้ด้วยนะครับดาวศุกร์นั้นนะครับมันจะเสวยฤกษ์ราชาฤกษ์ยาวไปเลยครับจนถึงวันที่ สี่นะมีนาดาวศุกร์เองก็จะเสวยสมโนฤกษ์การที่ดาวมรณะเสวยสมโนฤกษ์นั้นท่านมีเกณฑ์โดนลมเพลมพัดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ห้อยพระสักนิดหนึ่งหรือสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนออกจากบ้านสักนิดหนึ่งแต่กลับกันครับหลังจากวันที่สิบสองเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปดาวศุกร์ได้วรโคตมะนวางท่านจะกลายเป็นว่าท่านจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือวัตถุมงคลเนี่ยนะครับมาครอบครองเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากช่วงวันที่สิบสองไปแล้วเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ดีที่จะได้พระคงพระเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็วันที่สิบห้าดาวศุกร์ย้ายราศีพอดาวศุกร์ย้ายราศีแบบนี้ไม่ต้องระวังอะไรเลยครับเพราะดาวศุกร์ให้คุณอยู่ในภพการเงินกลายเป็นว่าด้านสุขภาพไม่ต้องระวังแถมจะมีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเพราะนั้นท่านต้องระวังเยอะๆนะครับอาจารย์ใช้คำว่าเยอะๆเลยในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามีนานะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับคำว่าน้ำเนี่ยไม่ทานนะครับเหล้า เครื่องดื่มจากคนแปลกหน้านะครับอยากกินอะไรซื้อน้ำที่มันเปิดฝาด้วยตัวเราเองอย่าให้ใครเปิดให้หรืออย่าให้ใครไปชงน้ำอะไรให้นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันต่อนะครับอย่างไรอาจารย์ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับใน YouTube ใน ไลน์ Today แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับไม่ขออะไรมากขอแค่กดติดตามให้อาจารย์หน่อยนะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันการงานนั้นย่อมสัมพันธ์กับดาวการเงินครับเพราะว่านะครับเราไปทำงานเราก็อยากได้ค่าตอบแทนเป็นเงินทองถูกไหมในช่วงแรกดาวอังคารไม่ดีตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสองเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะย้ายงานเริ่มงานใหม่สัมภาษณ์งานต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนถ้าเป็นไปได้ให้เลยวันที่สิบสองมีนาไปก่อนให้ดาวนะครับอังคารนั้นย้ายราศีในช่วงแรกยังไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพการงานดาวการงานเองเป็นดาวพฤหัสปรากฏว่าดาวพฤหัสนั้นอยู่กับดาวศุกร์นะครับทีนี้งานที่ได้มาในช่วงนี้อาจารย์การันตีว่าจะเป็นงานที่มั่นคงสามารถทำได้ยาวทำได้นานงานในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดดาวอาพฤหัสนั้นกุมกับดาวศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะเป็นงานใหญ่ครับเป็นงานวางแผนงานติดต่องานเกี่ยวกับต่างประเทศงานเกี่ยวกับด้านการแก้ไขนะครับของที่เสียให้กลับมาใช้ได้ใหม่เป็นงานบริการเป็นงาน service เป็นงานที่ปรึกษาสามารถทำได้หมดทุกอย่างเลยครับหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดดาวพุธนะครับย้ายราศีดาวมฤตยูก็ย้ายในวันที่แปดดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องเอกสารคำพูดเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องวิทยากรงานตัวแทนงานนายหน้างานติดต่อต่างประเทศนะครับหรืองานที่ต้องทำกันเป็นทีมหรือว่า ต้องทำร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่ดาวพุธเนี่ยนะครับได้ทั้งประได้ทั้งตำแหน่งนิดเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงานแทนมากกว่าเช่นเขาไปไม่ได้ก็เลยโยนมาให้เราทำอะไรลักษณะนั้นส่วนนะครับมนุษย์ยูที่ย้ายนั้นมันจะทำมีงานเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรงานออนไลน์เข้ามาซึ่งอาจารย์ก็แจ้งให้ทุกท่านทราบแล้วว่าถ้าจะมีการต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนอะไรต่างๆให้เลยวันที่สิบสองไปก่อนนะครับพอวันที่สิบสองเนี่ยดาวอังคารเนี่ยออกจากตรียางที่ไม่ดีแล้วแล้วได้องค์เกณฑ์กับลัคนาในตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้ท่านจะเริ่มงานอะไรใหม่จะสัมภาษณ์งานอะไรเนี่ยมันจะได้อย่างที่ท่านต้องการแต่ด้วยดาวช่วงนี้มันเสวยเทสาตรีเพราะฉะนั้นงานอาจจะเป็นบริษัทต่างถิ่นบริษัทต่างชาติบริษัทต่างประเทศหรืองานที่ต้องเดินทางบ่อยๆหรืองานทำเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้งานด้านการศึกษาการสอนเป็นวิทยากรเนี่ยมีเข้ามาหมดเลยครับหลังจากนั้น วันที่สิบห้ามีนาอาทิตย์แล้วก็ศุกร์ย้ายราศีนะครับดาวอาทิตย์กับดาวพุธเป็นดาวเอกสารอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริเพราะฉะนั้นงานที่มีเข้ามาช่วงนี้จะมีการผ่านโปรครับเช่นต้องทำยอดให้ได้สามเดือนหกเดือนถึงจะบรรจุเข้ามาหรือการมีการทดสอบมีการสอบแข่งขันอะไรเงี้ยแล้วก็นะครับใครที่รอเรื่องงานธนาคารงานสินเชื่ออะไรต่างๆก็จะมีเข้ามาค่อนข้างดีในช่วงนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าในช่วงนี้งานมันเป็นเกษตรยังไงเสียถ้าได้เริ่มทำแล้วทำยาวทำนานแน่นอนแต่งานทุกอย่างเนี่ยนะครับมันแพ้ดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นงานที่ต้องท่านเป็นตัวหลักไม่ใช่เป็นตัวเสริมเป็นตัวไปแบบอยู่กับเขาอะไรเงี้ยท่านจะต้องเป็นผู้นำท่านจะต้องเป็นตัวหลักในการทำงานนะครับส่วนการเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆอาจารย์มาว่าการเริ่มต้นลงทุนน่ะเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่หลังจากวันที่นะครับสิบสองให้ดาวอังคารนั้นได้เกณฑ์กับลัคนาแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือหลังสิบสาม อ่า สิบห้าเป็นต้นไปให้ดาวมรณะเป็นประพอดาวมรณะเป็นประเนี่ยมันก็จะส่งผลให้กิจการที่ทำนั้นทำได้นานไม่มีเหตุเพศภัยอยู่ทนอยู่นานไม่มีปัญหาอะไรลักษณะนั้นครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าจะเริ่มตามอะไรใหม่ๆเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้ได้ไหมตอบเลยว่าได้ครับเป็นงานใช้คำพูดเป็นงานด้านการ service นะครับดีมากๆเลยครับแล้วถ้าถามว่าอาจารย์แล้วระหว่างพฤหัสอยู่ตรงนี้กับพฤหัสในช่วงเดือนเมษาช่วงไหนดีกว่ากันอาจารย์มองว่าให้พฤหัสอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าในช่วงที่พฤหัสย้ายราศีเนี่ยเจ้าดาวพุธที่เดินเร็วๆเนี่ยมันจะมีการถอยหลังเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าให้พฤหัสอยู่ตรงนี้ดีที่สุดครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเรื่องความรักนะครับดาวความรักเป็นดาวพุธนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมอาจารย์จะเปิดสอนที่บ้านนะครับเป็นสอนสดเป็นคลาสเรียนใครสนใจมาเรียนได้เลยนะครับวันอาทิตย์สามารถจอดรถหน้าบ้านได้แล้วก็ใครที่ชอบเรียนออนไลน์ก็ยังมีให้เรียนอยู่นะครับหรือต้องการจะดูดวงกับอาจารย์ยักษ์ก็ที่ไลน์ดีโหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้เรามาดูด้านความรักกันนะครับในเดือนนี้ยังไม่มีอะไรโคจรอยู่ในภพความรักครับดาวความรักเองเป็นดาวพุธปรากฏว่าดาวพุธนั้นโคจรไปอยู่ในภพวินาศครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะต้องคบแบบไม่เปิดเผยข้อดีของคนที่เข้ามาในช่วงนี้คือการเงินการทองค่อนข้างดีครับการงานก็ค่อนข้างเก่งแต่ด้วยความที่ดาวอาทิตย์เป็นประและดาวพุธอยู่วินาศแบบนี้ต้องตรวจสอบให้ดีว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าเป็นคนที่แค่ไม่อยากเปิดตัวเฉยๆถ้ามีแฟนแล้วก็แนะนำให้ออกห่างไปนะครับเพราะในคอนเซปต์การคบแบบไม่เปิดเผยตรงนี้มันมีดาวอริอยู่ด้วยเพราะนั้นมันจะเป็นการคบคนที่ไม่คู่ควรหรือไม่ควรไปยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านย้ายงานเปลี่ยนงานแล้วไปเจอคนถูกใจในที่ทำงานถ้าคนรอบๆข้างเตือนท่านว่าเอ้ยคนนี้แรงคนนี้ไม่ดีนะคบเลิกคบเลิกมาหลายคนแล้วก็ลองเชื่อหรือลองนะครับศึกษากันดูแต่อย่าเพิ่งเข้าไปปิดการขายนะอาจจะเป็นคนไม่ดีในช่วงนี้ก็ได้แล้วก็ดาวพุธเองนะครับ ในช่วงที่ดีถ้าอยู่ในภพวินาศเนี่ยนะครับก็จะเป็นแค่ช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามเท่านั้นเองที่ได้วรโคตมะนวางนะครับหลังจากนั้นก็เสวยตรียางดีแต่ไม่ใช่ได้วรโคตมะนวางเท่านั้นเองหลังจากนั้นครับวันที่ นะครับหนึ่งดาวเสาร์ย้ายราศีเนี่ยยิ่งการันตีว่าท่านจะมีเกณฑ์ได้แฟนก่อนที่ดาวพุธจะมาทับตัวเพราะว่าดาวเสาร์นั้นเป็นดาวลาภะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ดาวเสาร์มันเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์กลัวเหลือเกินว่าท่านจะกลายเป็นว่าคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้คบได้กินข้าวได้ไปเที่ยวกันได้แต่อย่าพึ่งนะครับเลือกหรือตัดสินใจว่าจะเอาใครทำแฟนในช่วงนี้นะครับด้วยความรักอยากอาจารย์แนะนำให้ใจเย็นๆรอก่อนนะวัยรุ่นรอนิดนึงหลังจากนั้นครับวันที่แปดมฤตยูย้ายนะราศีมฤตยูก็ส่งกระแสถึงดาวพุธเช่นเดียวกันเพราะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ต้องดูดีๆนะครับอาจจะมีการป่วยทางจิตเช่นเป็นโรคซึมเศร้า กลัวผักบุ้งเกลียดทิชชู่ไม่ชอบสีฟ้าอะไรลักษณะเนี้ยก็ลองดูว่าถ้าท่านรับได้ก็ควรรับถ้ารับไม่ได้ก็อย่าเอาเข้ามาผมว่าท่านจะแพ้อยู่อย่างหนึ่งคือคนที่เข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างหน้าตาดีเรียกว่าสวยเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะแพ้ความสวยเพราะฉะนั้นนะครับให้เลยครับใช้ศีลธรรมบวกกับตาชั่งในใจนิดนึงนะครับอย่าไปเอเอาว่าเอาสวยเอาเอาสวยไว้ก่อนบางทีอาจจะได้คนสวยที่นิสัยไม่ดีก็ได้ต้องระวังนิดนึงครับหลังจากนั้น วันที่สิบเอ็ดครับดาวพุธย้ายราศีทีนี้ดาวพุธย้ายเข้ามาเป็นทั้งประเป็นทั้งนิดแล้วก็โคจรมาทับตัวเพราะนั้นคนที่เข้ามาช่วงนี้จะเป็นคนบุคลิกลักษณะนิสัยคล้ายๆกับท่านหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศหรือท่านเดินทางไปต่างจังหวัดก็ไปเจอคนถูกใจในช่วงนี้แล้วก็ดาวพุธที่เป็นประก็ยังเหมือนเดิมครับยังไงก็ต้องเช็คหน่อยว่าเป็นคนที่มีแฟนแล้วหรือยังอะไรเงี้ยแต่ดูตามนี้จะเป็นคนที่จิตใจดีแต่ค่อนข้างโมโหร้ายครับการเงินการทองก็ถือว่าใช้ได้แต่ดูแล้วมีเท่าไหร่ใช้หมดนะครับหลังจากนั้นถ้าใครอยากได้แฟนนิสัยรวยครับหลังจากวันที่สิบสองเป็นต้นไปครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่หาเงินค่อนข้างเก่งบ้านมีฐานะเรียกว่าร่ำรวยเล็กๆอาจจะทำเกี่ยวด้านการสอนการศึกษาอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นเต็นท์รถก็ได้นะครับเรียกว่าช่วงนี้เริ่มดีครับแล้วก็ตัวดาวพุธเองก็เริ่มได้ราชาเชลเอ่อได้ราชาฤกษ์ครับขอโทษได้ราชาฤกษ์หลังจากวันที่สิบสองเวลาเที่ยงคืนไปแล้วหลังจากนั้นยังดีไม่พอครับมีอีกรอบหนึ่งคือในช่วงวันที่สิบห้าครับดาวศุกร์ย้ายราศีดาวอาทิตย์ย้ายราศีไอ้ศุกร์ที่ย้ายราศีแบบนี้มันทำให้คนที่เข้ามานั้นหาเงินเก่งบ้านมีมรดกเรียกว่าโคตรร่ำรวยอ่ะนะครับแล้วก็การงานค่อนข้างดีแต่ด้วยความที่มันดีขนาดนี้มันจะไม่ได้คบท่านเพียงคนเดียวมันจะมีการคบกันมากกว่าหนึ่งคนเช่นท่านก็ชอบเขาเขาก็ชอบท่านแต่เขาก็คุยห้าคนตัวท่านก็คุยอีกสามคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเอ้ยค่อยๆจีบไปช่างมันติดก็ช่างไม่ติดก็ช่างไม่ได้นะครับคนที่เข้ามาช่วงนี้เขาไม่ได้มีท่านคนเดียวเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องใช้ความพยายามในการจีบให้ติดนิดนึงแล้วก็เหมือนเดิมครับด้วยความที่ มันมีดาวอาทิตย์มาด้วยดาวอาทิตย์เป็นดาวภพอลิอลิก็แปลว่าคนที่ไม่คู่ควรเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์ก็อยากให้ระวังนิดนึงนะครับว่ามันจะมีคนที่ไม่คู่ควรคนที่คบไปแล้วจะสร้างปัญหาคบไปแล้วจะทำให้มีปัญหาเข้ามาด้วยก็อยากให้คัดกรองดีๆเพราะว่าช่วงนี้เวลาเนื้อหอมเวลามันเข้ามามันจะเข้ามามากกว่าสองคนอะไรลักษณะนั้นครับและดาวนั้นก็จะเริ่มนะครับเข้าไปอยู่ในสมโนฤกษ์วันที่ ยี่สิบแปด นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ดาวโคจรเข้าไปอยู่ในสมโนฤกษ์และพอเข้าไปอยู่ในสมโนฤกษ์เนี่ยมันก็จะได้เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านความสามารถเฉพาะทางอาจจะเป็นหมอเป็นเภสัชเป็นนายช่างอะไรลักษณะนี้แต่การเงินดีการงานดีไม่น่ามีปัญหาครับแล้วก็ดาวก็ค่อนข้างเดินค่อนข้างเร็วครับจะอยู่ไม่นานพอวันที่สามสิบมีนาดาวพุธย้ายอีกครั้งหนึ่งครับทีนี้ดาวพุธย้ายแบบนี้นะอาจารย์ก็มองว่าคราวนี้กลายเป็นว่าคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งมีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีแต่ข้อเสียคือจะกลายเป็นว่าเขาจะคบท่านแบบไม่เปิดตัวคือเก็บท่านไว้ลับๆอะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็ท่านค่อนข้างที่จะเครซี่เขามากด้วยเพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่หน้าตาดีอีกแล้วแล้วก็ด้วยความที่อังคารกับพุธเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะฉะนั้นถ้าคบกันในช่วงนี้มันจะเลิกกันยากนะครับเพราะฉะนั้นพยายามคัดกรองหน่อยใครที่มีปัญหาด้านความรักใครที่เจ็บหนักมาไม่อยากช้ำใจบ่อยๆช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งมือไวใจเร็วเพราะดาวพุธนั้นเดินค่อนข้างเร็วพอดาวพุธเดินค่อนข้างเร็วสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับมันก็จะเป็นแฟนกันค่อนข้างไวนั่นเองต่อมา เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดการเงินการทองของท่านค่อนข้างดีนะครับตกงานอยู่อาจารย์ว่าได้งานอย่างแน่นอนแต่ว่าไม่ควรย้ายงานหรือเริ่มงานใหม่ในช่วงนี้ส่วนด้านสุขภาพต้องระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับหลังจากวันที่สิบเอ็ดไปนะครับการเงินการทองของแฟนท่านค่อนข้างดีขึ้นอย่างชัดเจนตกงานมีเกณฑ์ได้งานมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือมีเกณฑ์กู้ร่วมกับท่านด้วยนะครับเป็นหนี้ร่วมกับท่านเลยว่าง่ายๆนะครับแล้วก็หลังจากวันที่สิบห้าไปมีเกณฑ์ได้รับมรดกอาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างก็ให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำครับดูแล้วดียาวๆทั้งคู่ไม่น่ามีปัญหายังไงถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับใน YouTube Line Today แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ